SanMinifarm สวัสดีครับผมปอกันคือเก่าครับนะ มา มาเลาะ หอหมูกะทิสดนี่ครับนะน้ำท่วมเมื่อไหร่นี่ก็ได้ อาจจะ เลี้ยงอยู่ประมาณนี้ครับนะ เก็บตกกับ น้ำเห็นบ่ตกน้ำ เก็บตก ด้านนี้ก็มีแต่น้ำครับนะ ทางถนนไปนี่ก็ไม่มีแล้วครับนะเป็นน้ำท่วมไปแล้ว ทางน้องข้าวสารไปทากกซี่ครับนะทาอุปราชทางมูลครับนะ ก็ น้องเบนน้องนี่ครับที่เคยไปเลี้ยง นาแล้งครับนะอันนี้ก็เคยไป ส่วนนี้ก็พอทรายครับส่วนมาก ไอ้นี่ แม่แต๋วพอทรายออกไปนี่นะก็บ่ได้ไปแล้วนี่ก็ จังซี่ก็ยังดีเห็นครับ เลี้ยงกับน้ำไปนี่ละ นี่ครับ ไป กินไป น้ำครับ มีหน้าปังของพอ รัด รัดเมื่อพันเกี่ยวเขาไปได้งานหนึ่งครับงานพุ่นครับแล้วนี่นี่ที่เหลือกะท่านแก่ครับนะน้ำท่วมไปซื่อๆน้ำท่วมไปก่อน ทาลงครับทาไปมูนครับ เรียบร้อยครับนะ จอกนี้เต็ม เรียบร้อยแล้ว นี่ ดักอยู่นี่แล้วครับเพราะว่า กล่องสายไปสายมานะครับนะอาจจะเวียนหัวจังหน่อยต้องขออภัยครับนะ ดักอยู่นี่เลยก็ให้เพิ่นไปนี่ครับไปเลาะสะพานครับนะ น้ำเต็มแล้ว พอมายางครับนะมายาง กลับไปกินฟางครับ ฝนหมดตกก็มาได้อยู่ครับนะโดนๆมานะประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ค่อยมา แต่ว่ารอบหน้าคงสิบ่ได้มานะเพราะว่าน้ำกระดับมันอาจจะขึ้นอีกนะ แล้วน้ำอาจจะขึ้นอีก ด้านข้างอาจจะบ่มีหยังให้กิน มาครับ บ่มาไกลนะ อาจจะโซนแถวสวนหญ้าแถวหนองซิมแถว ลำน้ำเตย นี่ครับหากินกันไปครับนะ ซับนี่แหละครับนะ ซอยเรือเจ้าของไป ให้ตัดหญ้ากะเมื่อยน้ำครับหญ้าก็บ่หลายน้ำตัดได้บ่พอครับเนาะ ใช้เวลาจักหน่อย อันนี้ก็คือ คนละครึ่งนะคนละครึ่งสำหรับวัวสำหรับคนครับนะกลับไปก็มีฟางครับฟางบ่ขาดครับนะ กลับไปก็มีฟางให้กินครับอาหารเสริมอย่างอื่นไม่มีครับนะ ตกมาปีนี้นี่ห้ำนี่ก็แทบจะบ่ได้กินครับนะแล้วก็ อีหยังเนาะเอ่อแล้วก็หัวอาหารนี่บ่มีหรอกครับนะหัวอาหารบ่เคยให้ มีอยู่ตอนเลี้ยงใหม่ๆนี่ก็จะมีอยู่สอบ ตั้งแต่เลี้ยงมาน่าจะเห็นอยู่สองสอบนะครับนะสอบละสามร้อยกว่าบาท ก็บ่ได้ให้กินประจำมันโดนให้กินนะครับผสมห้ำนะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีห้ำอยู่ครับนะ แต่ตกมาปีนี้บ่แทบสิบ่ได้กินปานใดเลยเพราะว่า หนึ่ง เกี่ยวเนื่องกับปีสกินอาจจะมีผลว่ามีกระสร้างสองก็มีหมูหลายเลี้ยงหมูหลายนะหมูมีราคาครับนะ เลี้ยงหมูหลายแล้วก็สามก็ อ่า โรงสีบ่ค่อยได้สีข้าวนะครับนะบ่ได้รับจ้างสีปานใด ข้าวบ่มีพอเพิ่นมีโรงสีน้อยหลายครับนะก็เฮ็ดให้ ทรัพยากรเรื่องเฮาเฮากันน้อยแล้วก็ งัวท้องหลายบ่อยากให้เพิ่นกินหลายครับเนาะพวกนี้ ย้านมันคลอดยากย้านหยังหลายอย่างเลยให้กินแบบ เบสิกธรรมชาติครับอาหารออร์แกนิกคือฟางครับออร์แกนิกอีหลีกับหญ้า นะ ฟางกับหญ้าคือออร์แกนิกครับนะ เอาฝนมาแล้วครับว้า จับกล่องย่ำใด ฝนลงครับเบิ่งในน้ำครับหูครับนี่ลงซ้ำนี่ครับนี่เห็นปะ จับกล่องมาครับ เป็นอ่าวใหญ่นะครับตก อุด ได้บ่กี่นาทีเองครับนะ ครับกล่องฝนตกใส่ครับรุ่นนี้บ่แม่นรุ่นกันน้ำครับนะ <laughs> รุ่นกันน้ำออกบ่แม่นรุ่นกันน้ำเข้า ก็จะไปสิ้นสุดตรงด้านหน้าน้ำสะพานนี่แหละครับนะยามไปดักถาเรื่องหน้านะครับเนาะ ยางเบิ่งเพิ่นจักหน่อยฝนมันจะเป็นจังใด อาจจะ ฝนน้องฝนครับฝนเอาลงมาแห้งครับ ฝน จะรอดบ่ บ่เป็นตา ถนนลายแล้วครับ ถนนลายแล้ว เบิ่งหญ้าก่อนครับหญ้าเบิ่งหญ้าไปก่อนครับนะ พอได้กินอยู่ครับเนี่ย เกี่ยวมากก็บ่ได้กินหลายซ้ำนี่เลยครับนะ เกี่ยวมากบ่ได้กินหลายซ้ำนี่ครับนะ เอ้ย มันก็ได้ เจ้านี่ก็ได้เนาะ รุนแรงขึ้นเรื่อยๆโอ้บ่ไหวเลยครับมัน นี่ครับ มันที่เขาจะมาเลี้ยงครับนะ <laughs> อาจจะเป็นลบอยู่ใต้สะพานครับจะมีบอลบ่ ฝนจักหน่อยคาดว่าฝนตกแห้งครับตกน้อยๆ ตกน้อยๆนี่ครับ มีสำนีครับมันกิน อ๋อเศร้าแล้วเห็นบ่ ก็จะด้านนี้ครับนะ นี่ อยู่ดีแล้วครับนี่ให้กินนี่จัก ชั่วโมงหนึ่งครับนะก็ตีกลับ หนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตีกลับครับนะก็จะ ไม่มีปัญหาครับนี่ ปริยาได้กินหมดโซนนี่ครับนะ ยังก็กินไปครับหน้าที่นี้ นาทีทอง ก็มีมา ตกเบ็ดอยู่ครับนะพวกตกปลา เอ้ยปุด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  มาเรื่อยมาเรื่อย ปุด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  เช้านี้มันแมนบ่เนี่ยเอาว่าจะเขาไปอยู่ทางใต้นี่เป็นยังไง ไปหลบฝนจังหน่อยให้ว่ามีมันหลบบ่ อู้ อยู่ต่ำแล้วครับ นี่ได้อยู่ครับนี่น้อยนึงครับนี่ โอ้โหระดับเรือครับ หลบได้ครับ ขยับไปหน่อยครับนะเรียบร้อยครับมันบัด เฮ้ย น้ำขึ้นฮอตพี่แล้วครับนะ เห็นบรรยากาศ น้ำไหลอีกตั้งหากครับแล้วน้ำเหนือมาว่าท่านสิ้นสุดครับนะ ฝนก็ตกอยู่ อ่ะน่าจะไปแล้วครับเบิ่งซ่าครับ ตกซ้ำนี่นะ นี่ซ่าแล้ว ซ่าแล้วครับ ขึ้นมาได้แล้ว มองก็สิอยู่ซ้ำนี่ครับนะ ให้อยู่นี่ กินอยู่ซ้ำนี่ครับนะก็จะดักกลับเลยฝนลงจักหน่อยนี่ก็ถือว่า ซุ่มเย็นครับ อืม เนี่ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาอยู่ฝนก็ได้ ไป เออหายแล้วครับนะ ตรงหน้าปังด้าน มองไปไกลๆนั่นก็ มีแต่ต้นยูคาอ้อมนะครับ ท่วมด้นแล้วครับนะ หน้าเลี้ยงก็ใส่ได้ครับนะ น่าจะอยู่ดีนะครับเพิ่นเคยอยู่ครับนะกินแน่นี่นี่แถวนี้ ไอ้เว้นนี่นี่นี่ ซ้ำนี่ล่ะ ถ้าได้ย่างไป น้ำก็มีกินอยู่ด้านล่างนะครับ ลงไปนี่ ลงไปนี่ก็น้ำกินแล้วครับนะมองเห็นว่า น้ำอยู่ด้านใต้ ถนนละลงไปน้ำกินใต้ทากินน้ำ ยาท่านมีไผ่มาครับเนาะ อ่ามีเศษหน่อไม้ด้วยนี่ครับ ถือขิ้ง ทวีซับครับนะ เต็มที่เลย ดนดนมาดนดนมาครับ จะได้สิเหลือกินเอา นานๆมาก็ พอได้กินครับได้กินได้อยากพูดแล้ว ซอยบ่ได้ครับเจ้าของคนเลี้ยงขี้ข้านไปหาหญ้าครับ ด้วยความขี้เกียจอันเป็นเคารพ ก็เลยพามาเลาะข้างถนนเอาอีกแล้วครับฝน ไม่ยอมแล้วฝนนี่ ไม่อ่านหนังสือเลยหรือไงเนี่ย ชอบตกเหลือเกินเนี่ย คราวหลังก็ติวด้วยนะ จะได้ไม่ตก จริงๆเลยคุณฝน ผมลำบากเนี่ยคุณตก นิดๆหน่อยๆนะคุณตกแห้งๆไปเลยให้มันจบ นี่คุณตกกระปิดกระปลอยซะเหลือเกินเนาะ ครับเนาะ ก็เฮ็ดให้คนเลี้ยงงัวลำบากครับเนาะมันไม่หยังลำบากตอนถ่ายคลิปเว้อ กำลังเข้าขันกำลังมั่น เจ้ากระตกซะ เห็นบ่ครับหยุดอีกแล้ว มะขามต้นนี้ครับเป็นตำนานแล้วครับเนี่ยเป็นลูกหลายเทื่อแล้วมีคนกินปานใด ตะกี้ตะกอนเนี่ย หาส้ม เวลามาป่าจั่งซี้ครับนี่ถือว่าป่านะถนนทะเลลาดยางนี่ถือว่ามาท่ามาป่า ลืมผงชูรสน้ำปลาเทื่อนี่คือยากครับซุมื้อนี้หัว มอเตอร์ไซค์ขี่คราวเดียวครับรถป๊าด อยากได้หยังครับบ่ต้องเอาหยังมาครับเนาะอยากกินตำบักหุ่งสั่งโทรให้มาส่งกินอยู่ป่าได้ สบายครับทุกวันนี้สบาย เดลิเวอรี่ ครับนะ ผ่าน อืมลงไปกินน้ำนี่ เซาห่มอยู่นี่นี่ห่มครับห่ม ห่มเย็นๆคนก็เลาะๆแหละๆแถวนี้ครับถือว่าจบครับมื้อนี้ ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับเนาะ ในสามร้อยหกสิบห้าวันครับนะลบไปอีกหนึ่งวันครับเหลือสามร้อยหกสิบสี่ <laughs> นับไปจังซี่ครับเพิ่นดีครับเพิ่นเพิ่นกินหญ้ากับเพิ่นดี ถึงอาจจะ บ่ได้ให้กินแบบเต็มรูปแบบอาหารคนอันนั้นอันนี้แต่ว่ามาเลี้ยงแหน่ให้ฟางแหน่ครับได้กินน้ำได้ย่าง มีเกลือเกลือใน อ่าคอกก็ถือว่า ถ้ามีเสริมก็ยังเสริมครับถือว่าดีครับนะ ก็สมบูรณ์ดีครับปีนี้รู้สึกว่าหรือจะเป็นน้ำมันทองนะก็บ่จักครับเนาะ ถือว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ทุกตัวครับนะถือว่าใช้ได้อยู่ เวลาแค่ตุลาพฤศจิกาอีกสองเดือนครับเนาะ เวลาอีกสองเดือนกว่าๆก็จะได้ปล่อยให้ทุ่งอีกแล้วครับเนาะ อืมอ่ะ ลุ้นกันไป เอาคลิปนี้พอๆกันซ้ำนี้แหละครับนะขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมกำลังใจครับขอบคุณครับสวัสดีครับ